หนึ่งสองสามหงายมือ จะจงจะ
จงจะ
ทิ้งจ
ทิ้งจ งทิ้ง
งทิ้ง จะจงจะ
จงจะ
ทิ้งจงทิ้ง จะจงจะทิ้งจงทิ้ง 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 วางมือก่อน
ทิ้งทิ้ง
ไหนพูดซิตุ๊บทิ้งทิ้ง
ตุ๊บทิ้งทิ้ง
สองรอบค่ะ
ตุ๊บทิ้งทิ้งตุ๊บทิ้งทิ้ง
ขอรอบที่สาม
ตุ๊บทิ้งทิ้ง
ขอรอบที่สี่
ตุ๊บทิ้งทิ้ง
รอบที่ห้า
ตุ๊บทิ้งทิ้ง
ตรงไหนขาซ้ายลูก ขาซ้ายนี่ขาซ้ายไหนขาขวาคะไหนขาขวา เอามือเท้าเอวตัวตรงยืดตัวขึ้น ยืดตัวขึ้นค่ะ น้องการยืดตัวขึ้นลูกเอามือเท้าเอวค่ะยืนเท้าชิดเท้าชิดกัน ยืนเท้าชิดค่ะ ยืนเท้าชิดนะยกขาซ้ายขึ้น วางขาซ้ายลง ยกขาขวาขึ้น วางขาขวาลง ยกขาซ้ายขึ้นวางลงยกขาขวาวางลงยกขาซ้ายวางลงยกขาขวาวางลง ซ้าย วางขวา วางซ้าย วางขวา วางแล้วทีนี้เรามาใส่จังหวะกันเนาะ ตัวตรงค่ะยืดขึ้นค่ะเริ่มข้างไหนก่อนคะลูก
ซ้าย
ข้างไหนนะคะ
ซ้าย
ข้างซ้ายนะคะพร้อม เท้าชิดค่ะ หนึ่งสองสาม ตุ๊บทิ้งทิ้ง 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 ตุ๊บทิงทิง ตุ๊บทิงทิงเอาใหม่อีกรอบนึงค่ะกระดกปลายนิ้วขึ้นด้วย น้องการหันตรงนี้ลูกพร้อมนะ ยืดตัวขึ้นค่ะ นั่งตัวตรงเอามือดันไว้ด้านข้าง พร้อมนะคะเอามือดันไว้ด้านข้างค่ะ พร้อมพร้อมพร้อมมือไว้ด้านข้าง แบบนี้นึงค่ะ พร้อมนะคะ ดันตัวขึ้น1 2 3กดตัวลงไปเลยค่ะ ยืดตัวค่ะเปิดคางขึ้นลูกเปิดคางขึ้นกดเอวลงไปเลยค่ะ จีบลงไปม้วนขึ้นมาเป็น ตั้งวง หยิบจีบค่ะหยิบจี